ดีจริงครับมูสดำอ่าใครที่ติดตามจะรู้นะครับเหมือนแสนเหลี่ยมเนี่ยแสนเหลี่ยมเนี่ย แสนเหลี่ยมเนี่ยแม่มันจะเป็นมหานครสาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาลือลั่นเยียซิ่งสาเบิร์ดสาเบิร์ดก็เป็นมูสดำเยียซิ่งก็เป็นเยียมูสดำนะครับผมจะเล่าอย่างนี้ สาเบิร์ดเนี่ย นะมันมันเป็นมูสดำห้าสิบนะครับเยียแล้วก็เยียซิ่งนะครับเยียซิ่งเนี่ยมันเป็นอะไรวะเขียวรอยเยียพรสวรรค์มูเซอร์ปอกแดงนะครับมันก็ติดเยียมูสดำไอ้นี่ติดมูสดำกับไก่เหนือผสมกันเกิดมาเป็นเยียซิ่งสาเบิร์ดนะครับ แล้วเราก็ไปใส่เยียเขาหรือลั่นเราก็ไปใส่มหานครนะครับสุดท้ายแล้วยายมันก็ติดมูสดำเยียมูสดำ เหมือนแดงหล่อนะครับแดงหล่อเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นลูกแสนมูสดำแสนมูสดำเป็นลูกใครนะครับเป็นลูกมูสดำผสมลูกสาวแม่หัวหมุนแม่ขาวดำ
ตอนนี้คุณทาสุด
นะครับแล้วเอามาเข้านะครับกับเยียมูสดำ นะครับซึ่งเป็นลูกเยียเขียวรูนะครับกับแม่มูสดำนะครับลูกเยียเขียวรูมูสดำมาเข้ากับมูสดำ หัวหมุนผสมกันเกิดมาเป็นแม่แดงหล่อตัวได้คู่ ห้าสิบเอ็ม นะครับแล้วเอาลูกสาว
เจ็ดสิบป่ะ
มาเข้านะครับเอาลูกสาวเอาลูกสาวมาเข้า ตัวเก่งของเสียเป็นลายบีดทางนั้นใช่ครับ แล้วผมก็เอา
หนึ่งแปดเจ็ดหก
ลูกแสนมูเอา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 แสนมูสดำเนี่ยซึ่งเป็นมูสดำหัวหมุนลูกสาวแม่หัวหมุนแม่ขาวดำเนี่ยเอามาใส่กับลูก ไอ้เยียเขลูมูสดำ ทีนี้มันจะเป็นมูสดำหัวหมุน มูสดำเยียไต้หวันนะครับ แล้วมาใส่ขนมครก เป็นพม่ามาล่อนะครับออกมาเป็นแดงหล่อนะครับแล้วทุกวันนี้ ไปสังเกตดูได้เลยแม่ไก่ติดแดงหล่อ นะครับดังหมดเลยนะครับเพชรพยาธรแม่ก็เป็นลูกแดงหล่อนะครับเป็นแดงหล่อเลยนะครับลองถามสจโบดูนะครับแล้วก็หลายๆตัวนะครับของผมเนี่ยมันมาจากมูสดำเยมูสดำนะครับที่ให้ลูกเก่งๆนะครับผมจะยืนแม่พวกนี้ไว้นะครับ
หมดแล้วนะโชกุน
แต่จริงๆอะ
โชเสือโชกุน
ไก่ลายบีดเนี่ยมันก็ดีนะครับมันก็ดีตรงที่ว่าเวลามันให้ลูกเก่ง
เนี่ยป่ะใช่ป่ะ
ต้องบอกงี้นะครับมันให้ลูกเก่งนะครับมันให้ลูกเก่ง มูสดำเสียใช้งานมากี่ปีมูสดำพ่อแก่เนี่ย นะครับพ่อของไอ้แสนมูสดำเนี่ยเสียตอนอายุสิบเอ็ดปีนะครับผมใช้งานยันอายุเจ็ดปีเข้าแปดปีนะครับแล้วมันก็อายุยืนนะมันก็อยู่เดินอยู่ในสวนปาล์มเนี่ยยันอายุสิบเอ็ดปีนะครับแล้วก็มาแสนมูสดำแสนมูสดำนี่หกปีนะครับ แล้วก็เก็บลูกหลานไอ้แสนนะครับ ลูกไอ้แสนเนี่ย ที่เป็นเขาเรียกอะไรมูสดำชุดประจวบมูสดำชุดประจวบเนี่ยจะเป็นชุดเนี่ยแหละครับแล้วก็ เอามาทำที่บ้านยุทธยาแล้วก็ผสมผสมผสมออกมานะครับออกมาก็มีตัวดังๆเกิดมาตลอดเลย นะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ
เป็นแสนเหลี่ยมแสนกล
คือ ต้องบอกว่าไก่ชุดนี้มันเป็นไก่ขนาดที่ชนไก่ไทยนะครับเป็นไก่ที่ชนไก่ไทยเก่งมากๆนะครับดูแดงหล่อเห็นปะแดงหล่อชนไทยเก่งไหม
แดงหลอก
นะครับชามะนาวเห็นไหมชนได้ทั้งมาและไทยนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ